บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากปภพสวัสดี เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาฟิสิกส์ประจำปี 2555 การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการคืออีกหนึ่งสนามทดลองความรู้ความสามารถของเยาวชนทั่วโลก และปีนี้เด็กไทยก็ได้สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวไทยอีกครั้ง
ก็ตอนสมัยอยู่มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ผมก็เห็นประกาศของโรงเรียน ว่ามีการแข่งขันรับสมัครการแข่งขันวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระดับม.ต้นนะครับ ผมก็สนใจก็เลยลองสมัครไปดู สมัครไปตอนปีแรกก็ติดเข้าไป แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นตัวแทนนะครับแต่ว่า มันก็ได้เข้าค่ายได้รับความรู้ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันน่าสนใจดี ก็อยากมีโอกาสไปแข่งบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่าการจะไปแข่งระดับนานาชาติสำหรับวิชาฟิสิกส์นะครับ ต้องผ่านการแข่งขันระดับเอเชียก่อน ระดับเอเชียเนี่ยผู้แทนประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 8 คน ปีนี้ผมไปแข่งที่อินเดีย ก็คือจะเข้าค่ายทั้งหมด 2 เดือน คือเดือนมีนากับเดือนเมษา แล้วก็เดินทางตอนปลายเดือนเมษา แล้วเอาอันดับ 1-5 จากระดับเอเชียเนี่ยไปแข่งระดับนานาชาติ
และการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศสาขาฟิสิกส์ประจำปี 2555 ในครั้งนี้ ปภพสวัสดี สามารถทำผลงานได้เป็นอันดับที่ 6 ของโลก
ตอนแรกไม่เชื่อว่าเป็นตัวเองเลย คือเขาประกาศคะแนนมาก่อนครับ แต่ว่ายังไม่ประกาศว่าใครได้ ก็ มันก็โอเคนะ <laughs> คือมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากครับ ครอบครัวโรงเรียนก็ค่อนข้างภูมิใจครับ เพราะว่านานๆทีก็จะได้รับรางวัลแบบอันดับ1 ใน 10เนี่ยครับ
ไทยเบฟขอบันทึก ปภพสวัสดี เหรียญทองโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศ สาขาฟิสิกส์ ประจำปี 2555 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน